สวัสดีค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะช่วงที่สองของ workpoint Today นะคะยังอยู่กับกอย่านะคะวันนี้ค่ะกอย่าจะพาคุณผู้ชมนะคะไปเที่ยวงานกาชาดกันซึ่งใครที่ช่วงปลายปีแบบนี้นะคะกำลังรออยู่ปกติแล้วเราก็จะไปงานกาชาดกันทุกปีนะคะไปซื้อของไปจับจ่ายใช้สอยกันแต่ว่าปีนี้เนี่ยมีโควิด สิบเก้า ค่ะก็เลยเกิดการเที่ยวงานกาชาดแบบออนไลน์นะคะคุณผู้ชมอยากจะรู้ว่างานกาชาดแบบออนไลน์เป็นยังไงรูปแบบจะเหมือนกับการไปเดินที่งานที่สวนลุมไหมข้าวของต่างๆการออกร้านการเล่นเกมตามบูธเอกลักษณ์ต่างๆของงานกาชาดเนี่ยจะถูกเปลี่ยนมาอยู่ในออนไลน์แล้วอรรถรสของการไปเที่ยวงานกาชาดจะลดลงหรือเปล่านะคะวันนี้ค่ะกอย่าอยู่กับคุณจันทร์ประภาวิชิตชลชัยรองผู้อำนวยการสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทยกรรมการและเลขานุการคณะกรรมการอำนวยการจัดงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะคุณจันทร์ประภาอยู่กับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะคุณจันทร์ประภาก็มาพร้อมกับสิ่งที่เรียกว่า proudly present มากกับการเที่ยวงานกาชาดแบบออนไลน์ค่ะคุณจันทร์ประภามันเป็นยังไงคะการเที่ยวงานกาชาดแบบออนไลน์คือจินตนาการไม่ออกเลย
ค่ะ ก็อย่างที่ทางน้องกอย่าได้เกริ่นไว้นะคะว่าด้วยสถานการณ์ทางการแพร่ระบาดของโควิด
กอย่าค่ะ
สิบเก้า นะคะซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้ก็ยังมีการแพร่ระบาดอยู่
อืม
นั้นสภากาชาดไทยซึ่งเป็นหน่วยงานที่ดูแลในเรื่องของสุขภาพประชาชนด้วยก็มีความห่วงใยนะคะในเรื่องการแพร่ระบาดนี้นะจึงเป็นโจทย์ที่ท้าทายดีกว่าค่ะโจทย์ท้าทายที่งานกาชาดที่หลายคนเฝ้ารอคอยนะหนึ่งปีมีครั้งเดียวที่ทุกคนจะเข้ามาสนุกสนานในงานรื่นเริงการกุศลแห่งปีด้วยนะคะต้องบอกว่าแห่งปีเป็นงานที่ต้องบอกว่ารวบรวมอรรถรสของงานรื่นเริงหลากหลายรูปแบบนะไม่ว่าจะเป็นการออกร้านการจำหน่ายสินค้านะคะในราคาพิเศษนะคะในเรื่องของการที่เสี่ยงโชคชิงรางวัลที่ต้องบอกมีการเสี่ยงโชคชิงรางวัลที่มากที่สุดนะคะแล้วก็ได้รับอนุญาตถูกต้องด้วยนะคะแล้วก็มีการแสดงศิลปินนักร้องดารานะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็มีกิจกรรมต้องบอกว่าสำหรับทุกเพศทุกวัยนะคะที่เคยเกิดขึ้นในงานกาชาดถ้า แฟนๆที่เคยไปเที่ยวงานกาชาดที่ผ่านมาปีปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เราจัดที่สวนลุมพินี
ค่ะ
เราก็เอาอรรถรสเหล่านี้มาออกแบบเป็นแพลตฟอร์มงานกาชาดออนไลน์
ค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นโจทย์ที่ยากมากนะคะเพราะว่าจะเอาอรรถรสทั้งหมดเนี่ยมาอยู่บนออนไลน์
ค่ะ
นะคะงั้นใช้เวลา ที่เราจะรวบรวมสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะในงานกาชาดเนี่ยมาอยู่บนแพลตฟอร์มเนี่ยรายละเอียดเยอะมากรายละเอียดเยอะมากค่ะ
ค่ะ ถ้าหากว่าเราคิดแบบเผินๆนะคะ กอย่ายังตอนแรกก่อนที่จะเห็นแพลตฟอร์มเขาเนี่ย คือกอย่าเข้าใจว่าน่าจะเป็นเหมือนกับร้านค้าออนไลน์ที่ให้เราไปเลือกทั่วๆไปหรือเปล่า แล้วก็อาจจะดูแบบไม่ค่อยน่าเที่ยวหรือว่าดูน่าเบื่อหรือเปล่านะคะ
ค่ะ
แต่ว่าคุณผู้ชมต้องบอกว่าเมื่อสักครู่นี้แอบเห็นพรีวิวของเขาแล้ว เดี๋ยวให้คุณจันทร์ประภาให้ดูแวบๆหน่อย เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้เปิดอย่างเป็นทางการนะคะ คุณผู้ชมนี่ นี่คือหน้าจอนะคะของการไปเที่ยวงานกาชาดแบบออนไลน์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม บรรยากาศเหมือนการเล่นเกมเลยค่ะ คุณจันทร์ประภา
ก็อย่างอย่างที่เรียนนะคะว่าเป็นเป็นเป็นโจทย์ที่ค่อนข้างยากมากที่จะรวบรวมอรรถรสแห่งความสนุกสนานรื่นเริงแล้วก็เพื่อการกุศลด้วยนะคะมาอยู่บนแพลตฟอร์ม
ค่ะ
จึงเป็นการออกแบบแพลตฟอร์มนี้ให้เหมือนกับทุกคนเข้ามาเล่นเกมงานกาชาดในรูปแบบเกมออนไลน์แต่ไม่ใช่นะคะแล้วอย่างที่น้องกอย่าพูดถึงว่า
อืม ค่ะ
นึกภาพออกการเข้ามาในแพลตฟอร์มเนี่ยเหมือนการแค่เข้ามาช้อปปิ้งสินค้า
อืม
มีมากกว่านั้น
ค่ะ
นะคะเพราะว่า คน ประชาชนที่จะเข้ามาในแพลตฟอร์มนี้อย่างเมื่อสักครู่ที่โชว์ให้เนี่ยเหมือนเข้ามาเยี่ยมร้านเข้าไปตามร้านต่างๆเลยเหมือนในงานกาชาดเลย
ค่ะ
เดินเข้าไปจะมีการสร้างร้าน
อืม
ในงานแพลตฟอร์มนี้เราก็จะเป็นการออกแบบสร้างร้านเหมือนกัน
ค่ะ
ร้านแต่ละหน่วยงานก็จะมีความหลากหลายจินตนาการที่เขาอยากจะสร้างมานั้นเมื่อเดินเข้าไปแล้วเนี่ยหน่วยงานนี้อาจจะมีการขายสินค้าหน่วยงานนี้อยากไปเล่นเกมก็จะเป็นเกมนะคะหรือจะเข้าไปดูในเรื่องของ
อืม ค่ะ
กิจกรรมอื่นๆของหน่วยงานชมนิทรรศการก็ได้นะคะ
ค่ะ
เพราะนั้นเป็นความหลากหลายที่อยู่ในแพลตฟอร์มนี้ที่คิดว่า ทุกเพศทุกฝ่ายเข้ามาแล้วก็ยังจะสนุกเหมือนเดิม
ค่ะ
ค่ะเท่านั้นเอง
อย่างการตกแต่งร้านนะคะ คุณผู้ชมเดี๋ยวให้ทีมงานขึ้นให้ว่าแต่ละร้านของงานกาชาดที่เขาจะมาร่วมกันออกร้านในครั้งนี้มีทั้งหมดกี่ร้านนะคะ
ถ้าที่นับตอนนี้กำลังพัฒนาอยู่เนี่ยเป็นร้านเนี่ยประมาณสองร้อยห้าสิบร้าน
ค่ะ สองร้อยห้าสิบ
ที่อยู่
ร้าน
ที่อยู่ในแพลตฟอร์มนะคะเราจำลองต้องบอกว่าจำลอง
ค่ะ
แผนที่ที่สวนลุมพินีนะคะให้มาอยู่บนจอคอมพิวเตอร์แล้วก็เอาร้านต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ไปวางเหมือนเราจับร้านมาวางนะคะในสวนลุมพินีเนี่ยก็เป็นการก่อสร้างร้านที่สวนลุมพินีเพราะฉะนั้นในแพลตฟอร์มเนี่ยจำลองพื้นที่แบบเดียวกันเลยนะคะถ้ามีโอกาสวันที่
อืม ค่ะ
สิบเก้า ที่จะมีพิธีเปิดงานแล้วก็จะเปิดให้ประชาชนได้เข้าไปเนี่ยจะรับรู้ถึงอรรถรสนี้ได้ว่าเหมือนเราเดินเข้าสวนลุมแล้วก็ไปเจอร้านรวงต่างๆที่เป็นร้านในดวงใจเราที่เราเคยไปนะคะยังยังคงมีอยู่เหมือนเดิมนะคะไม่ว่าร้านกระทรวงทบวงกรมนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม
จะเป็นส่วนราชการรัฐวิสาหกิจนะคะสมาคมสโมสรนะคะหรือร้านเอกชนนะคะที่จะขายของราคาถูกที่เป็นแฟนเคยซื้อของราคาถูกในงานกาชาดก็มาเหมือนเดิมและที่สำคัญก็คือ
ค่ะ
ได้รับพระราชทานร้านโครงการส่วนพระองค์ด้วยก็จะมีหลากหลายผลิตภัณฑ์จากร้านโครงการส่วนพระองค์มาอยู่ในงานนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ แค่ฟังนะคะคุณผู้ชมก็รู้สึกว่าน่าไปแล้วนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าวันที่เปิดเนี่ยแล้วเราได้เข้าไปในเว็บไซต์จริงๆนะคะ เราก็จะเห็นหน้าร้านที่เขาออกแบบจริงๆต้องบอกว่าการออกแบบซึ่งนำร้านค้ามาอยู่ในแพลตฟอร์ม Online เนี่ยมันเปิดกว้างเรื่องของจินตนาการด้วยอย่างหลายๆร้านที่เมื่อสักครู่นี้คุณจันทร์ประภาเปิดให้ดู
ค่ะ ใช่ ค่ะ
เราไม่สามารถจะทำร้านจริงแบบนี้ได้ที่สวนลุมพินีแต่พอมาอยู่ในแพลตฟอร์ม
ใช่
Online อย่างเรือของกองทัพเรือใช่ไหมคะสามารถที่จะยกเรือเนี่ยมาไว้ในแพลตฟอร์ม
ใช่ค่ะ
Online แล้วก็เป็นร้านที่น่ารักมากๆเลยแต่ละร้านนี่มีร้านไหนที่เขาออกแบบกันมาแบบกิ๊บเก๋มากแล้วคิด
ใช่ค่ะ
คอนเซปต์คิดไอเดียกันมาประชันกันสุดฤทธิ์
ต้อง เอ่อต้องเล่าอย่างนี้ค่ะว่าในงานกาชาดบนแพลตฟอร์ม Online เนี่ยเราจัดให้มีการประกวดออกแบบร้าน
อาค่ะ
เหมือนกับงานกาชาดที่สวนลุมถ้าเป็นงานกาชาดที่สวนลุมเนี่ยการออกแบบร้านต้องมีการสร้างร้านแล้วก็ตกแต่งให้สวยงาม
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่อยู่บนแพลตฟอร์ม Online เราก็จัดให้มีการประกวดแต่เป็นการประกวดออกแบบ
อืม
ออกแบบเนี่ยก็จะใช้คอมพิวเตอร์กราฟิกแล้วก็ใช้เป็น
ค่ะ
isometric สามสิบ องศาซึ่งซึ่งจะเป็นการออกแบบที่อย่างน้องกอย่าพูดนะคะว่าอัตลักษณ์ของหน่วยงานน่ะอย่างเช่นการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคแล้วกันนะคะ
ค่ะ
ซึ่งจะมีหน้าที่ในเรื่องของการดูแลซ่อมแซมหรือการดูแลเรื่องไฟฟ้าเขาก็จะทำเป็นรูปรถยก
อืม
เป็นอัตลักษณ์ของหน่วยงานเขาว่าไปที่ไหนก็เอารถคันนี้ไปซ่อมแซมสายไฟนะคะในส่วนภูมิภาคนะคะหรือแม้แต่กองทัพเรืออย่างที่น้องกอย่าพูด
ค่ะ อืม
ในงานกาชาดที่สวนลุมไม่สามารถที่จะเอาเรือไปอยู่ในสวนลุมได้แต่บนแพลตฟอร์มนี้สามารถทำได้แต่ว่าเมื่อเข้าไปแล้วเนี่ยเหมือนกับเข้าไปเยี่ยมชมนิทรรศการแล้วก็กิจกรรมที่
ค่ะ อืม
เสมือนจริงนะคะเหมือนเป็น virtual exhibition เลยนะคะหรือแม้แต่ของสภากาชาดไทยเองก็มีร้านเรือเวชพานะคะปกติแล้วเรือเวชพาเนี่ยจะเป็นเรือพระราชทานที่ออกช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะคะในที่อาศัยอยู่ริมแม่น้ำนะคะแต่ในงานกาชาดบนแพลตฟอร์ม
ค่ะ ค่ะ
Online เนี่ยเรือเวชพามาอยู่ในสวนลุมได้ด้วยนะคะแล้วก็เข้าไปแล้วก็จะเห็นภารกิจของการบรรเทาทุกข์ของสภากาชาดไทยนะคะเช่นตั้งครัวพระราชทานนะคะหรือแม้แต่จะมีในเรื่องของการแจกถุงยางชีพก็จะเข้าไปในเห็นในแพลตฟอร์มนี้เพราะฉะนั้นถ้าเป็นในงานกาชาดที่สวนลุมก็ไม่สามารถจะเอาเรือใดๆที่จะมาอยู่ในงาน
อืม อืม
ที่สวนลุมได้
ค่ะ
แต่แพลตฟอร์มนี้มีค่ะ
ค่ะ เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเราให้คุณผู้ชมนะคะที่รับชม workpoint Today อยู่ขณะนี้นะคะ แชร์ประสบการณ์กันมาว่า ถ้าหากว่าคุณไปงานกาชาดเนี่ย คุณจะนึกถึงอะไร อย่างกอย่าสิ่งแรกที่นึกถึงคือโอวัลตินเย็นค่ะ
อ๋อค่ะ
<laughs> จะต้องไปกินทุกปี แต่ว่าปีนี้อย่างอาหารต่างๆที่ปกติโอเคเราไปจับจ่ายใช้สอยสินค้าแล้วเราจะต้องไปซื้ออาหารไปซื้อของกินที่งานกาชาด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปีนี้ล่ะคะของกินยังจะยังมีอยู่หรือเปล่า
เอ่อ อย่างที่บอกว่าครบรสนะคะ จะไปเลือกซื้อสินค้านะคะอย่างที่เล่ามานะคะ
อืม
เอ่อ อาหารการกินก็ยังมีเหมือนเดิมนะคะเพราะฉะนั้น
อืม
เอ่อ ช่วง สิบเอ็ด วันของการจัดงานกาชาดก็คือ สิบเก้า ถึง ยี่สิบเก้า ธันวาเนี่ย ก็เราก็จะมี เอ่อ ร้านค้าเข้าไปในไอคอนนะคะ จะเขียนว่า Food Fest
ค่ะ
คลิกเข้าไปเนี่ยก็จะเจออาหาร ต้องบอกว่าเฉพาะช่วงงานกาชาดเท่านั้นนะคะ ที่เป็นร้านเข้าร่วมงานกาชาดเนี่ยก็จัดเมนูพิเศษก็มีนะคะ ราคาพิเศษด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเฉพาะช่วงงานกาชาดเนี่ยก็ยังมีอาหารให้ชิมด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นต้องเข้าไปชมค่ะ ต้องเข้าไปเลือกดู
ค่ะ อาหารยังมีเหมือนเดิม
มีเหมือนเดิม
อาหารมีเมนูพิเศษมีราคาพิเศษเฉพาะงานกาชาดโดยเฉพาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ซื้อของแล้วชิมอาหารอร่อยแล้วค่ะ
ค่ะ คุณผู้ชมแชร์กันเข้ามาได้นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะให้ทีมงานรวบรวมความเห็นเข้ามาว่าถ้าหากว่าพูดถึงงานกาชาดคุณผู้ชมนึกถึงอะไรและอะไรที่เป็นเอกลักษณ์ของงานกาชาดนะคะ
ค่ะ
เมื่อสักครู่นี้เราพูดถึงการประกวดการออกแบบร้านไปแล้วนะคะ ก็ยังมีการประกวดขวัญใจงานกาชาดด้วย ซึ่งปีนี้ก็จะมีการประกวดเหมือนกันแต่เป็นแบบออนไลน์
ใช่ค่ะ
ค่ะ เมื่อสักครู่นี้ลองคลิกเข้าไปเขามีสาวงามเดินกันอยู่ในงาน แต่ว่าเป็นตัวการ์ตูนน่ารักมากๆเลย
ค่ะค่ะ
ยังคงคงความประคงการประกวดนี้เอาไว้ แล้วก็ใส่กิมมิคเข้าไปใช่ไหมคะ
ค่ะ คือ เอ่อ ส่วนตัวที่ได้มีส่วนร่วมในเรื่องของการออกแบบแพลตฟอร์มนี้นะคะ ยังรู้สึกว่าด้วยวัย ด้วยวัยของตัวเองเนี่ยยังสนุกด้วยเลย เชื่อว่า เอ่อ คนที่เข้ามาในแพลตฟอร์มนี้จะต้องมีความรู้สึกสนุกเหมือนกัน เพราะว่ามีความน่ารักเหมือนที่ให้น้องกอย่าดูนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ เอ่อ ในแต่ละวันเนี่ยก็จะมีกิจกรรมให้เข้าชมหลากหลายนะคะเพราะฉะนั้น
อืม
สิบเอ็ด วันเนี่ยเชื่อว่าเข้าไปชมเนี่ยได้ไม่ซ้ำกันนะคะ แล้วก็เข้าเข้าแล้วเข้าอีกนะคะ
ค่ะ
ส่วนขวัญใจงานกาชาดแบบออนไลน์เนี่ยจริงๆแล้วงานกาชาดที่สวนลุมเนี่ยมีการจัดประกวดนะคะเราจะจัดอยู่ที่เวทีกลางในสวนลุมนี่
อา ค่ะ
โดยที่เชิญชวนให้หน่วยงานที่ร่วมออกร้านงานกาชาดส่งบุคลากรของหน่วยงานเนี่ยมาร่วมประกวดนะคะ เป็นการประกวดต้องบอกว่าเน้นความสวยไม่ไม่ได้เน้นความสวยงามนะคะ
อืม
แต่ว่าเน้นในเรื่องของการทำงานจิตอาสานะคะ บุคลิกภาพทัศนคติ ความสวยเป็นองค์ประกอบด้วยนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นในงานกาชาดบนแพลตฟอร์มออนไลน์เนี่ยนะคะก็จะมีจัดให้มีเวทีประกวดเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็คือใช้ของสถานที่ก็คือโรงละครนะคะ เคแบงก์สยามพิฆเนศนะคะ
ค่ะ
เป็นสถานที่ประกวดนะคะ แต่ว่าใช้วิธีการถ่ายทอดสดไปให้คนทางบ้านได้ดูนะคะ
อา
วันที่ ยี่สิบ ธันวาเนี่ยเป็นรอบคัดเลือกนะคะ
ค่ะ
สาวงามทั้งหมด ยี่สิบสาม ท่านนะคะ ที่เข้ารอบมานะคะ
ค่ะ อา
แล้วก็คนที่ดูแพลตฟอร์มนี้แล้วอยากให้กำลังใจก็โหวตได้จะมี
เข้าไปโหวต
เข้าไปโหวตค่ะ ในแพลตฟอร์มนี้เลยจะมีให้โหวตนะคะ
ค่ะ
คนที่ได้รับการโหวตมากที่สุดก็จะได้เป็นรางวัล Popular Vote นะคะส่วนวันตัดสินเนี่ยจะเป็นวันที่
ค่ะ
ยี่สิบ เก้า ก็เวลาตั้งแต่หกโมงครึ่งไปจนถึงสามทุ่มก็จะ
อืม
ได้เป็นขวัญใจงานกาชาดนะคะงั้นท่านอยากให้กำลังใจบุคลากรของหน่วยงานท่านไหนท่านไปโหวตให้สภากาชาดไทยได้รับเงินบริจาคจากการโหวต
ค่ะ ค่ะ
สาวงามก็จะได้คะแนนจากการโหวต
อา เห็นบอกว่า
ค่ะ
หนึ่ง บาทเท่ากับ หนึ่งคะแนนใช่ไหมคะ
หนึ่งโหวตใช่ค่ะ
สามารถที่จะเข้าไปโหวตกันได้ คือเป็นกำลังใจให้สาวงามได้ทำเพื่อสังคมแล้วนะคะส่วนหนึ่งก็ยังนำเงินที่ได้เนี่ยบริจาคเข้าสภากาชาดด้วยนะคะ
ถูกต้อง ถูกต้อง ร้านค้าก็โหวตได้ด้วยนะคะ
ร้านค้าโหวตได้ยังไงคะ?
โหวตได้ ร้านการออกแบบร้านเนี่ยมีทั้งหมด ยี่สิบเก้า หน่วยงานที่ส่งเข้าประกวดนะคะ
ค่ะ
เมื่อหน่วยงานได้รับการตัดสินนะคะจากคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะคะจะตัดสินให้หน่วยงานได้รางวัลชนะเลิศรองชนะเลิศแล้วก็รางวัลชมเชยนะคะซึ่งจะประกาศผลในวันที่
อืม ค่ะ
สิบห้า ธันวาแต่เมื่อประกาศผลแล้วเนี่ยหน่วยงานที่
อืม
ยี่สิบเก้า ร้านเนี่ยยังเปิดโอกาสให้เป็นการโหวตร้านค้าในดวงใจได้ด้วยก็คือเช่นเดียวกันค่ะเข้ามาโหวตหนึ่งบาทเท่ากับหนึ่งโหวตเลือกชื่นชอบร้านไหนชื่นชอบสำนักงานบรรเทาทุกข์ของสภากาชาดไทยก็โหวตได้นะคะหรือจะไปไปร้านของกองทัพเรือนะคะหรือจะไปร้านของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตร้านภูมิภาคหนึ่งบาทเท่ากับหนึ่งโหวตเป็นร้านค้าในดวงใจปิดการโหวตวันที่สิบเก้า
ค่ะ อืม ค่ะ
วันนั้นประกาศผลเลย
อา ก็มีส่วนร่วมได้ทุกอย่างเลยนะคะคุณผู้ช่ม
ใช
อะไรที่เคยมีในงานกาชาดตอนที่เราไปเดินงานจริง ๆ เนี่ย พอยกขึ้นมาบนแพลตฟอร์ม Online สิ่งต่าง ๆ จะยังคงไว้เหมือนเดิมเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ
ค่ะ
อย่างเรื่องของพยายามมากอย่างเช่น
พยายามมาก ใช่ค่ะ
ถ้าเราไปงานกาชาดเราจะไป ไปเล่นเกมอะหลายคนไปเล่นเกม
ใช่ค่ะ
ชอบไปเล่นเกมลุ้นรางวัล ไปตักไข่บ้าง
ค่ะ
ไปเล่นตามซุ้มต่าง ๆบ้าง
ค่ะ
อย่างรอบนี้เองพอเปลี่ยนมาเป็นแพลตฟอร์ม Online ก็เล่นเกมได้
เล่นเกมได้
และได้รางวัลจริง ๆ เหมือนเดิม
ถูกต้องค่ะเพียงแต่ว่ารูปแบบเกมอาจจะเปลี่ยนไปเพื่อให้ให้ให้รองรับกับแพลตฟอร์มที่เรามีนะคะ
ค่ะ อืม
เพราะว่าอย่างที่บอกเสน่ห์ของงานกาชาดเนี่ยเรามีการทำแบบสอบถามว่าคนอยากมากันงานกาชาดเนี่ยอยากจะมาร่วมกิจกรรมอะไรบ้างหนึ่งในนั้นก็คือเสี่ยงโชคชิงรางวัล
ค่ะ อืม ค่ะ
อยากมาสอยดาวอยากมาตักไข่อยากมาเล่นบิงโกหรือเกมการละเล่นต่างๆนั้น
ค่ะ
สิ่งนี้เป็นโจทย์ที่สภากาชาดไทยจะต้องบอกว่าแพลตฟอร์มนี้ยังไงก็ต้องมีเกมให้เล่น
อืม
แต่ว่าจะยกทำเป็นรูปแบบสอยดาวเนี่ยก็ไม่สามารถทำได้ดังนั้นเราจึงทำเป็นลักษณะเกมเหมือนคอมพิวเตอร์ในตำนาน
ค่ะ ค่ะ
ที่เราสมัยเริ่มเล่นคอมพิวเตอร์ใหม่ๆเนี่ยจะมีเกมให้เราเล่นก็คือจับ
อืม
จับคู่ทดสอบความจำทดสอบสายตาตัวเองเข้าไปทดสอบดูสนุกมากนะคะค่ะเหมือนเป็นเกมที่เราเคยหลงลืมไปแล้วแล้วกลับมาให้เราเล่นใหม่
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
เป็นความสนุกสนานที่ต้องบอกว่าเล่นแล้ว up level ได้ด้วยนะรับ
ค่ะ
up ความสามารถแล้วเนี่ยได้รางวัลด้วยหน่วยงานมีรางวัลให้ด้วยสูงสุดอาจจะเป็นมอเตอร์ไซค์
ค่ะ อา
อาจจะเป็นเครื่องใช้ตู้เย็นโทรทัศน์ใดๆนะ
นี่ นี่ ค นี่คือตัวอย่างเกม อันนี้คือจับคู่ภาพใช่ไหมคะอันนี้จากไปรษณีย์ไทย
ใช่ ใช่ค่ะ ไปรษณีย์ไทยใช่
สามารถที่จะเข้าไปเล่นได้นะคะ แล้วถ้าสมมุติเราได้รางวัลเนี่ย รางวัลจะส่งมาให้ถึงบ้านเราเลยไหมคะ?
ก็จะมีสองส่วนนะคะถ้าเป็นรางวัลที่รางวัลย่อยก็ส่งไปที่บ้านนะคะแต่ถ้าเป็นรางวัลใหญ่ๆก็ต้องเชิญมารับเพราะว่าก็จะต้องมีให้มีการที่ว่าเป็นผู้ที่ถูกรางวัลจริงๆเล่นได้รางวัล
ค่ะ อา
สูงสุดจริงๆก็ต้องเชิญมารับที่หน่วยงานนะคะเขาก็จะมีการติดต่อไปค่ะ
ค่ะ เกมน่ารักมากเมื่อสักครู่นี้เห็นไปบางส่วนแล้วนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวถ้าเขาเปิดให้เข้าจริงๆอยากจะให้เข้าไปร่วมกันเล่นนะคะจริงๆเว็บไซต์อย่างเป็นทางการในวันที่เปิดนี่คือเว็บไซต์อะไรคะ
เอ่อดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท งานกาชาด ดอท คอม
ภาษาไทยเลยเนาะ
ภาษาไทยเลยภาษาไทยเลยค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวตอนนี้ยังไม่เปิดนะคะคุณผู้ชมเข้าไปจะยังไม่เจอนะคะ
ค่ะ
นอกเหนือจากกิจกรรมอ่าร้านขายสินค้าต่างๆขายอาหารเกมแล้วเนี่ยเอกลักษณ์ของงานกาชาดอย่างบ้านผีสิงบ้านผีสิง
เป็นสวนสนุกดีกว่าค่ะ
ค่ะเป็นสวนสนุก
เป็นบริเวณสวนสนุกที่ในงานกาชาดเนี่ยจะมีบริเวณที่เราจัดเป็นพื้นที่ให้เด็กๆวัยรุ่นนะคะเยาวชนที่ชื่นชอบกับการเล่นเกมในสวนสนุกเนี่ยนะคะก็เป็นพื้นที่ในในแพลตฟอร์มนี้ก็จะมีชิงช้าสวรรค์มีนะคะ
ค่ะ อืม มีชิงช้าสวรรค์ขึ้นไปเล่นได้ <laughs>
ให้ให้ได้บรรยากาศให้ได้บรรยากาศให้ได้บรรยากาศ นะคะมีชิงช้าสวรรค์มีม้าหมุนให้ได้บรรยากาศในแพลตฟอร์มนะคะแต่สิ่งที่เราสามารถจะให้ทุกคนมีประสบการณ์ร่วมได้ก็คือบ้านผีสิงนะคะบ้านผีสิงจริงที่ที่อยู่ในแพลตฟอร์มนะคะเพราะว่าถ้าไปงานกาชาดที่สวนลุมเนี่ยคนเข้าไปในบริเวณสวนสนุกเนี่ยเข้าไปเล่นบ้านผีสิงเพราะนั้นคิดว่าสิ่งนี้ต้องยังอยู่ในแพลตฟอร์ม
ค่ะ อื ม ค่ะ ค่ะ
ก็เลยทำให้เป็นบ้านผีสิง
เห็นเมื่อสักครู่นี้คุณจันทร์ประภาแอบกระซิบว่าหลอนเหมือนกันถ้าไปดูผ่านแพลตฟอร์ม
เข้าไปดูแล้วหลอนนะคะ หลอนค่ะ
เดี๋ยวรอดูกันนะคะคุณผู้ชมวันที่สิบเก้าก็จะเปิดให้เข้าไปวันแรกนอกจากนี้เนี่ยยังมีส่วนของเขาเรียกมอเตอร์ไซค์ไต่ถังใช่ไหมคะ
ค่ะ เหมือนบิดจริงเลยค่ะ
รถไต่ถังแล้ว
เหมือนบิดจริงเลยค่ะ
ก็ย่าดูแล้วเมื่อสักครู่นี้เหมือนเราไปเป็นคนขับมอเตอร์ไซค์เองนะคะ <laughs> ค่ะ
ถูกต้องในงานกาชาดที่สวนลุมเราไปดู เราก็เห็นคนขี่มอเตอร์ไซค์นะคะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าตามภาพเนี่ยเหมือนคนไปขี่แต่ในงานแพลตฟอร์มนี้เหมือนเราขี่เอง
นี่นี่ ค่ะ
อรรถรสจะต่างกันเยอะ
อ่า
อรรถรสจะต่างกันเยอะ
คือต้องเรียกว่า
ต้องต้องรอต้องรอชม
เขาใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆนะคะ
<laughs> ต้องรอชมค่ะต้องรอชม
อย่างอีกเรื่องหนึ่งอ่ะก็ย่าขอเพิ่มนะคะคุณจันทร์ประภาเรื่องเด็กหายในงานกาชาดเราก็จะไปงานกาชาดเราจะมีประกาศเด็กคนนี้นะคะผู้ปกครองกรุณามารับด้วยค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ซึ่งในแพลตฟอร์มนี้เราก็จะยังคงคอนเซปต์เหล่านี้ไว้ไม่ว่าจะเป็นคนถูกล้วงกระเป๋าในงานกาชาดแล้วมีตำรวจจับโจรก็มี
เป็นเป็นบรรยากาศดีกว่าค่ะเพราะว่างานกาชาดเป็นงานที่ต้องบอกว่าประชาชนนะคะทุกเพศทุกวัยเข้ามาในงานเนี่ยเยอะมากนะคะวันวันหนึ่งเนี่ยเป็นแสนคนนะคะนั้นเด็กพลัดหลงเนี่ยมีโอกาสเกิดขึ้นตลอดเวลานะในงานกาชาดที่ผ่านมาเนี่ยมีเด็กพลัดหลงเกิดขึ้นเพราะนั้นเราก็เลยเอากลิ่นอายเหล่านี้ค่ะว่าเหมือนคนเข้ามาเยอะๆเด็กอาจจะพลัดหลงได้เพราะนั้นลองเข้ามาดูก็ไปหาเด็กพลัดหลงในงานกาชาดเหมือนไปไปส่องให้เจอไปส่องให้เจอเหมือนถ้าเข้าไปส่องว่าเอ๊ะมีคนที่มาล้วงกระเป๋าก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ในงานกาชาดที่สวนลุมเพราะนั้นก็ไปส่องให้เจอว่าเอ๊ะโจรล้วงกระเป๋า
ค่ะ อืม ค่ะ อืม หาให้เจอนะคะ <laughs> ค่ะ
เข้ามาในงานกาชาดเนี่ยอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นบรรยากาศที่เหมือนให้ทุกคนมีความรู้สึกว่างานกาชาดที่สวนลุมพินีมาอยู่ในแพลตฟอร์มที่จะเก็บรายละเอียดให้ได้มากที่สุด
ค่ะ ค่ะ ระยะเวลาของการพัฒนาแพลตฟอร์มให้ได้ขนาดนี้ รายละเอียด detail ขนาดนี้ แล้วการมีส่วนร่วมของคนที่เข้ามาเนี่ยได้อรรถรสเต็มแบบที่กำลังออกแบบมาจริงๆเนี่ยค่ะ เราใช้เวลาในการพัฒนานานขนาดไหนคะคุณจันทร์ประภา
เอ่อเริ่มต้นคิดก็ต้องหกเดือนที่ผ่านมาคิดก่อนนะคะยังไม่ได้ออกแบบนะ
ค่ะ อืม
<laughs> แค่คิดก่อนนะคะว่า แพลตฟอร์มนี้เราจะทำยังไงให้ให้คนรู้สึกว่าเข้ามาแล้วมากกว่าอย่างที่ได้เรียนนะคะว่ามากกว่าเว็บไซต์ช้อปปิ้ง ธรรมดาธรรมดาหรือช้อปปิ้งออนไลน์ทั่วไปนะคะนั้นเราก็ต้องมานั่งคิดว่าอะไรที่เราจะไปอยู่ในแพลตฟอร์มนี้บ้างค่ะมันคือการเก็บรายละเอียดทั้งหมดของงานกาชาดแล้วก็คุยกับผู้พัฒนาระบบว่าแบบนี้ทำได้ไหมแบบนี้ทำได้ไหมอะไรที่น่าสนใจโดยที่เอา
ค่ะ อืม
หลายๆคนเป็นเป็นเป็น visitor นะคะในงานกาชาดอยากเห็นอะไร
อืม
ใช้เวลาหลังจากที่คิดแล้วเนี่ยก็มากกว่าหกเดือนกว่าจะมาได้เป็นทุกวันนี้
ค่ะ กว่าจะได้ขนาดนี้ใช่ไหมคะแล้วความคาดหวังที่เราตั้งเป้าเอาไว้
ใช่ค่ะ
นี่คือครั้งแรกในการจัดงานกาชาดแบบออนไลน์เลยเนาะ
ใช่
หลังจากนี้เรา เราคาดหวังว่ายังไงคะ ถ้าหากว่า feedback ดี ปีหน้าจะจัดแบบ เป็นงานกาชาดจริงๆควบคู่ไปกับออนไลน์เลยหรือเปล่า
ค่ะ
เรา เรามีการตั้งเป้ายังไงบ้างคะ
เอ่อต้องปีนี้เป็นครั้งแรกเลยนะเป็นครั้งแรกของสภากาชาดไทยแล้วก็หน่วยงานที่ร่วมออกร้านนะต้องบอกว่าเป็นการเปิดประสบการณ์และเป็นมิติใหม่เลยนะคะทั้งทั้งผู้จัดแล้วก็ผู้ร่วมออกร้านนะคะซึ่งเป็นเหมือนแพลตฟอร์มที่เราเกิดการเรียนรู้นะคะแล้วส่วนที่สองก็คือประชาชนที่จะเข้ามาได้อีกหนึ่งอรรถรสบนแพลตฟอร์มนี้
ค่ะ อืม ค่ะ
ถามว่าความคาดหวังตอนนี้เราก็อยากให้ ประชาชนมาให้กำลังใจเหมือนเดิมนะคะไม่ว่าจะอยู่ที่สวนลุมหรือมาอยู่บนแพลตฟอร์มนะคะเราอยากให้ได้กำลังใจจากประชาชนที่ยังเฝ้ารองานกาชาดอยู่มาให้กำลังใจนะคะ
ค่ะ ค่ะ
และถ้าผลตอบรับในแพลตฟอร์มงานกาชาดปีนี้โดยที่เข้ามาที่ ดับเบิลยู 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 ดอท งานกาชาด ดอท คอม ซึ่งตอนนี้เข้ามาได้นะคะแต่ว่าก็จะเห็นเป็นหน้า นับถอยหลังสู่งานกาชาดแล้วก็จะเห็นรูปแบบไอคอนต่างๆที่อยู่ในแพลตฟอร์มเนี่ยในเรื่องต่างๆให้ให้ได้อรรถรสเบื้องต้นนะคะถ้าผลตอบรับดีสำหรับปีหน้านะคะ
ค่ะ
สถานการณ์ดีขึ้น อาจจะกลับไปจัดงานกาชาดเป็นรูปแบบ on-ground นะคะผสมผสานเป็นแบบออนไลน์ด้วยนะคะถ้าสถานการณ์ดีขึ้นนะคะอาจจะจัดทั้งสองแบบถ้า
ค่ะ ค่ะ
ผลตอบรับในปีนี้ดีนะคะอย่างเห็นที่เข้ามาแล้วก็จะเริ่มเข้าดาวเหลืออีกสิบวัน
ค่ะ นี่เราเคาน์ดาวน์สู่งานกาชาดนะคะ คุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยถ้าเข้าไปจะยังเจอหน้าจอแบบนี้อยู่นะคะ แต่ว่าวันจริงก็คือ สิบเก้า ให้คุณจันทร์ประภาเชิญชวนหน่อยค่ะ สำหรับใครที่อยากจะมีประสบการณ์ในการไปเที่ยวงานกาชาดรูปแบบออนไลน์
ค่ะหลายหลายหลายท่านอาจจะ กังวลว่าจะเข้าแพลตฟอร์มงานกาชาดเนี่ยค่อนข้างยุ่งยากนะคะจริงๆแล้ววิธีการเข้าง่ายมากนะคะ
อืม
ถ้าคุณพ่อคุณแม่คุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายอยู่ที่บ้านแล้วบอกว่าคิดถึงงานกาชาดเนี่ยจะทำอย่างไรเข้าไปในแพลตฟอร์มนะคะให้คุณหลานคุณลูกคุณหลานเนี่ยเข้ามาได้ง่ายๆเลยค่ะวิธีแรกก็คือโดย
ค่ะ
Facebook เชื่อว่าน้องๆนะคะหรือว่าใครๆที่มี Facebook เนี่ยล็อกอินด้วย Facebook เลยค่ะหรือมีใช้อีเมลก็ล็อกอินด้วยอีเมลนะคะ
อืม ค่ะ
นะคะหรือสมัครสมาชิกใหม่ก็ได้นะคะเข้ามาแล้วเนี่ยก็อย่างที่บอกได้เปิดประสบการณ์นั้นในนามของสภากาชาดไทยเนี่ยปีนี้เป็นเป็นครั้งแรกของแพลตฟอร์มงานกาชาดออนไลน์นะก็อยากเชิญเชิญชวนนะคะประชาชนที่ชมรายการนะคะ
อืม
Work workpoint Today อยู่เนี่ยนะคะ มาร่วมสัมผัสประสบการณ์ใหม่นะคะจากการจัดงานกาชาดบนแพลตฟอร์มออนไลน์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท งานกาชาด ดอท คอม นะคะ หลายๆท่านที่เคย มาเที่ยวงานกาชาดแล้วก็ได้ไปสัมผัสบรรยากาศต่างๆก็ยังมาอยู่ในแพลตฟอร์มนี้นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเสื้อผ้าที่
เราใส่กันอยู่นี่
เราใส่กันใน วันนี้เนี่ยนะคะก็มีการจำหน่าย
ค่ะ อ่า ของกอย่า
ใน งานกาชาดบนแพลตฟอร์มออนไลน์ด้วยนะคะต้องบอกว่าตัวละสามร้อยบาทนะคะเป็นการทำบุญนะคะแต่ว่าท่านได้เสื้อที่ระลึกกลับไปนะคะไม่มีค่าจัดส่งด้วยสั่งในออนไลน์ไม่มีค่าจัดส่งแต่ถ้าสั่งธรรมดามี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เฉพาะงานกาชาดออนไลน์นั้นก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกท่านมาให้กำลังใจ
อืม
สภากาชาดไทยหน่วยงานที่ร่วมออกร้าน ในงานกาชาดนะคะและที่สำคัญในวันที่
ค่ะ
สิบเก้า ธันวาคมซึ่งเป็นวันแรกของการจัดงานสภากาชาดไทย ได้รับพระกรุณาธิคุณจาก สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยเสด็จพระราชดำเนินเปิดงานกาชาดแบบออนไลน์บนแพลตฟอร์มนี้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะคะก็มีการถ่ายทอดสดด้วยมันก็อยากจะให้ทุกท่านที่ติดตามรายการนี้อยู่ได้ติดตามแล้วเข้าไปเยี่ยมชมแพลตฟอร์มงานกาชาดออนไลน์ระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบเก้า ธันวาคมค่ะ
ค่ะ คุณผู้ชมสามารถที่จะเข้าไปได้นะคะ แล้วก็ใครที่อยากจะได้เสื้อนะคะ แบบที่กอย่าแล้วก็คุณจันประภาใส่อยู่จริงๆมีอีกหลายสีมากๆเลยนะคะ ก็เข้าไปดูได้ในเว็บไซต์ รวมทั้งด้านหลังของเรานะคะ อ่านี่มีทั้งกระเป๋านะคะ จะมีคำว่า giving เป็นสีสันน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ แล้วก็มีกระเป๋าเล็กกระเป๋าใหญ่ มีแก้วน้ำสินค้าอีกหลากหลายเลยนะคะ ในเว็บไซต์คุณผู้ชมไปร่วมซื้อกันได้ แล้วก็อีกมุมนึงคือเราได้ทำบุญไปด้วยนะคะ
ถูกต้องค่ะ
ได้ทั้งอิ่มอกอิ่มใจแล้วก็อิ่มบุญไปพร้อมๆกันนะคะ
ถูกต้องค่ะ
ยี่สิบ เอ่อ ขออภัยค่ะ สิบเก้าถึง
สิบเก้า
ยี่สิบเก้า ธันวาคมนี้ คุณผู้ชมมี เอ่อ บูธของ Studio Workpoint อยู่ในนั้นด้วยนะคะ
อ๋อ
สามารถที่จะเข้าไปคลิกแล้วก็ไปซื้อสินค้าต่างๆได้นะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
คุณจันทร์ประภาวิชิตชลชัยนะคะ ท่านได้มาให้ข้อมูลกับเรา แล้วก็มาเชิญชวนหวังว่าน่าจะได้รับ feedback ที่ดีมากๆ จากประชาชนที่รอคอยงานกาชาดกันอยู่นะคะวันนี้ขอบพระคุณมากๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมคะ นี่คือทั้งหมดของ Workpoint Today วันนี้นะคะ วันที่ สิบเก้า นี้อย่าลืมไปเที่ยวงานกาชาดออนไลน์กันนะคะ วันนี้กอย่าและคุณจันทร์ประภาลาไปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
งานกาชาดออนไลน์เป็นได้มากกว่าที่คิด ประกวดขวัญใจงานกาชาดโหวตร้านค้าในดวงใจช็อปสินค้าหลากหลาย ชมการแสดงสุดพิเศษ ตรวจดวงชะตารับปีใหม่ ขนลุกกับบ้านผีสิง ซิ่งมอเตอร์ไซค์ไต่ถัง แชร์ทุกความสนุก สุขจากการเป็นผู้ให้ สิบเก้าถึงยี่สิบเก้า ธันวาคมนี้ คลิกสนุก สุขใจ ได้กุศล คลิก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมกันที่ ดับเบิลยู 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 ดอท งานกาชาด ดอท คอม